สวัสดีครับช่องตามใจฉันเต็มๆวันนี้จะพาทุกท่านมาเปิดแบ่งเหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยชนะโชควันนี้ เราเข้ามาทั้งหมด1รังนะครับ100เหรียญนะครับผม สำหรับเหรียญรวยชนะโชคนะครับทำเนียบเหรียญนะครับแต่ละเหรียญ มีทั้งหมด92เนื้อด้วยกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับแต่ละเนื้อนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยา น้ำเงินเนื้อเงินลงยาเขียวเนื้อเงินลงยาฟ้านะครับนี่จะเป็นเนื้อนวะอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะลายธงชาติอันนี้จะเป็นเนื้อ ทองทิพย์ซาตินลายธงชาตินะตามนี้นะครับแต่ละเหรียญนะครับทั้งหมด92เนื้อด้วยกันนะครับ ดูความสวยงามนะครับวันนี้เราจะมาเปิดแบ่งลุ้นกันนะครับทั้งหมด1ลังนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม นะครับอ่ะเราจะไปดูการคะเนื้อ ของเหรียญหลวงพ่อพัฒน์1ลังนะครับผมจะทำการคะให้นะครับผมอ่ะเราตัดไปที่คลิปการคะเนื้อไปเลยนะครับผม การ แกะ ลุ้นชนะโชคนะครับเราจะมาทำการคะเหรียญนะครับ เพื่อ ให้ทุกคนเห็นจัดๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะ2เหรียญนะ รัดยาง ครับนี่นะครับเนื้อเงิน2เหรียญนะ เดี๋ยวเราจะคะนะครับคะลงไปในนี้นะครับ นี่นะครับเราจะทำการคะนะ
ช่องไหนครับช่องไหนครับ
ช่องตามใจฉันเต็มนะ
ช่องตามใจฉันเต็มเต็ม
นี่นะครับนี่นะครับเนื้อเงินนะ คะนะครับ
เนื้อเงินไปแล้วนะเนื้อเงินไปแล้วนะ เนื้อเงินไปแล้ว
อันนี้ครับคะ นี่นะครับคะนะ คะแบบ จะๆนะครับผม
กล่องเล็กไปหน่อย
นี่นะครับ
กระจาย
นี่นะครับผมคะนะครับ คะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับต่อไปจะเป็นการติดเบอร์นะครับ เดี๋ยวจะติดเบอร์ให้นะครับผม ครับ สำหรับ การติดเบอร์ของเราก็จะทำการติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูกันเลยนะครับนี่นะครับสำหรับคะเนื้อเสร็จแล้วก็ติดเบอร์เรียงตามนี้เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนต้องการนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับอยากได้เบอร์ไหนเบอร์1 ถึง 100นะครับผมนี่นะครับผม นี่นะครับพระสวยๆนะ เดี๋ยวนะครับผมนี่ครับเลือก number ได้เลยนะ เลือก number ได้เลยตามนี้นะครับผม ตามนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ1 ถึง 100นะครับผม ก็มาเลือกกันนะครับผม นะครับสำหรับเหรียญตัวอย่างของเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะ ดูนะครับผมความสวยงามนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ผมไปปิดเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อ 2K นะครับนี่นะครับความสวยงาม 2K ยาแดงนะอันนี้มีพี่เขาจองแล้วนะครับผมเหรียญนี้นะครับผม นี่นะครับผมดูความสวยงามของแต่ละเหรียญนะครับถ้าท่านไหนก็อยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ช่องตามใจฉันเต็มๆนะครับผม ก่อนจากก็ฝากกดติดตามนะครับช่องตามใจฉันเต็มๆด้วยนะครับโอกาสหน้าจะเอาเหรียญรุ่นไหนมาแนะนำมาฝากนะครับผม ก็กดติดตามไว้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมสวัสดีครับ